สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ และสรุปผลของวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบหก นะคะ แอดให้รูดศูนย์นะคะ พี่น้องจ๋า รูดจนเหนื่อยก็ไม่เจอศูนย์นะคะ พี่น้องจ๋า ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ แอดก็ทำไปตามสูตรนะคะ แต่ว่า มาน่าเกลียดมากนะคะ พี่น้องจ๋า มาน่าเกลียดมากๆนะคะ พี่น้องจ๋า รอบแรก รอบแรกก็ไม่มาเนาะ รอบที่สอง แปดสี่แปด แปดเก้านะคะ รอบที่สาม รอบปกติก็เจ็ดแปด แปดเจ็ดอีกนะคะ แต่ว่าสูตรวัดใจก็ ก็เข้าอยู่นะคะ สำหรับสูตรวัดใจนะคะ เข้ารอบ อ่า วี ไอ พี นะคะ สองเก้ากับสามห้านะคะ มาตัวเด่นทั้งคู่นะคะ พี่น้อง อ่า ไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ แอดก็ได้คำนวณมาแล้วนะคะ แอดให้เด่นเจ็ดนะคะ พี่น้อง วิ่งรูดที่เจ็ดนะคะ ก็มารูดเจ็ดกันนะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ พี่น้อง ก็แนวทางแอดก็ไม่ทราบนะคะ ว่าจะมารูปแบบไหนอีกนะคะ พี่น้อง ก็เจาะไปตามสูตรนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ กับ แนวทางนี้นะคะ แอดชอบตัวไหนเนาะ เจ็ดสามสามเจ็ดนะคะ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ เจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ เจ็ดสองสองเจ็ดนะคะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะพี่น้อง พี่น้องชอบตัวไหนก็จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ก่อนออกไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ